สวัสดีครับผม bghxst นะครับและตอนนี้เราอยู่กันในเกม Demonfall นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำปราณเสียงของตัวละครอุซุยหรือว่าเสาหลักเสียงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราไปพักชมโฆษณากันก่อนเลยครับ
เฮ้ยบิ๊กดูนั่นดิเขามีดาบโยรุนี่นะ
พี่ครับทำไมพี่โหดจังเลยครับพี่
พอพรีนะใช้บริการ Eevee Store มีทั้งบริการกดผลและ game pass ของ Blox Fruits และ map ต่างๆ แถมยังมีบริการกดเพชร All Star แต่ถ้าใครขี้เกียจฟาร์ม เราก็มีบริการฟาร์มทั้ง Blox Fruits และ King Legacy สามารถไปตามกันได้ที่เพจ Eevee Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม
ว้าวคาโอเราต้องไปลองกันหน่อยแล้ว
ได้เรื่องเสียตังค์แล้วล่ะบิ๊ก
เย้
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสอนวิธีการทำปราณเสียงนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนั้น เราต้องไปหาอุซุยก่อนนะครับ แล้วอุซุยเนี่ยจะอยู่ที่หมู่บ้านนักล่าอสูรนะครับสำหรับใครที่ ไปเป็นแล้วก็สามารถข้ามไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครยังไม่เป็นเดี๋ยวผมจะพาวิธีการไปหมู่บ้านนักล่าอสูรนะครับ ให้ตอนแรกเรามาที่หมู่บ้านโอคุย่าใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านของนักล่าอสูรแล้วนะครับ ซึ่งอุซุยนะครับจะอยู่ที่บ้านหลังคาสีเขียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ให้เราเดินตามมาทางนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เดินตรงไป ก็เลี้ยวซ้ายด้านหน้า แล้วอุซุยจะอยู่ตรงด้านหลังของตรงนี้ นี่ไง ซึ่งเราก็รับ quest กับอุซุยก่อนเลยนะครับ แต่อื่นๆเพื่อความชัวร์ผมจะกินน้ำยาตีปานก่อนปึ๊บ แล้วก็รับ quest กับเขา แล้วเขาก็จะคุยกับเรา ว่าผมต้องการมาเรียนครับ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราหา ภรรยาทั้ง3ของเขา แล้วก็ ต้องใช้ perfect gem นะครับ 3 อัน ซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า perfect gem มันอันไหน ปึ๊บ นี่นะครับ perfect crystal เนี่ยเราต้องมีทั้งหมด 3 อันนะครับในการทำ เดี๋ยว โอ้ผมลืมไปว่าทำไมผมกระโดด2ชั้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะอัพก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง แล้วก็ อัพอย่างนี้มาด้วย โอเค ซึ่งภรรยาคนแรกของเขาเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะครับ จะอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังซ้ายมาเลยตามมาเลย แล้วหลังจากนั้นให้เรากระโดดขึ้นประมาณตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เมียของเขาเนี่ยจะอยู่บนนี้นะ บนนี้ ผมจะกระโดดขึ้นมาให้ดู โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นภรรยาของเขานะ ภรรยาของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วกดคุยไปเลย ก็ถามว่า หลอดอุซุยหาฉันอยู่เหรออะไรประมาณนั้น แต่ช่างมันเถอะครับ แล้วก็ภรรยาคนที่สองก็จะอยู่ใกล้ๆกับ จะอยู่ที่ ปราณตะวันนะครับ เป็นแมนชั่นของปราณตะวันที่จะอยู่ใกล้ๆกับ สถานที่เราสอบเป็นนักล่าอสูรนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ซึ่งเราสามารถจะเดินกลับไปได้หรือว่าไปที่โอคุย่าเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะว่าไปยังโอคุย่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มายังโอคุย่านะครับ ขั้นต่อไปเราก็ต้องไป ยังสถานที่แมนชั่นที่เขาอยู่นะ เดี๋ยวก็ตามผมมาเลยนะครับ โอเคครับ พอเรามาถึงที่สอบของนักล่าอสูรเนี่ย ให้ออกขวาแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นแมนชั่นเองนะครับ โอเคครับ พอเรามาถึงแมนชั่นใช่ไหม ให้เราเดินตรงไปเลยนะ เขาจะอยู่ ภรรยาของเขาจะอยู่ด้านหลังของแมนชั่นนะ ผมจะเปิดประตูเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ตรงไปอีกนะครับ ปึ๊บ ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ เป็นภรรยาคนที่สองที่เราเจอนะตอนนี้ โอเคครับ แล้วก็ภรรยาคนสุดท้ายที่เราต้องตามหาก็จะอยู่ที่หมู่บ้านฮายาคาวะหรือว่าหมู่บ้านหิมะนะ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะทำการรีเซ็ตแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางวาร์ปไปยังหมู่บ้านฮายาคาวะเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วาร์ปมาถึงหมู่บ้านฮายาคาวะแล้วนะ ซึ่ง ผมก็มีทางไกลอยู่นะ ที่จริงมันจะเดินไปไกลอ้อมไป แต่ผมจะแนะนำทางลัดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นทางที่ค่อนข้างใกล้แต่ว่าลำบากนิดนึงนะครับ แบบว่าใกล้ใกล้มากๆเลยนะ ผมก็ต้องหาทางขึ้นก่อน รู้สึกจะขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ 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 ตรงนี้นะครับ ก็เดินตรงไปเลยครับ เดินพยายามชิดซ้ายไว้นะ จะมีรูตรงนี้ นี่ไงครับ แล้วก็เจอแล้วนะครับ ภรรยาคนสุดท้าย ที่เราต้องตามหา ทีนี้ก็ได้เวลากลับไปยังหมู่บ้านโอคุย่าแล้วก็กลับไปยังหมู่บ้านของนักล่าอสูรครับผมจะทำการ reset แล้วก็ตัดไปตรงหมู่บ้านนักล่าอสูรเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่กับอุซุยอีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถือเวลาที่เราจะต้องเรียนปราณเสียงนะครับ ก็กดคุยกับเขาเลย ปื๊บ ปุ้ม แล้วเราก็จะได้มาแล้วครับ ดาบของอุซุยสุดเท่สองดาบชิ้นนี้นะครับ ซึ่งใครจะทำปราณเสียงก็คิดดีๆนะครับ เพราะว่า จิวเวลรี่มันค่อนข้างperfect crystal เนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วก็ราคาสูงมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม bghxst ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ